ว้าว สวยจังเลย
สวยไหมครับ
ว้าวเมียว
ว้าว
FarisFun Channel
วันนี้น้องฟาริสจะมาทำอะไรครับ
จะมาทำพายุหมุนใต้น้ำนะครับ
โหพายุหมุนใต้น้ำเหรอ อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
มีหลอด แล้วก็
มีหลอดใช่ไหม
มีตะเกียบ
ค่ะ แล้วมีอะไรอีกครับ
มีแก้วน้ำแล้วก็มีน้ำนะคะ แล้วก็มีสีผสมอาหารนะคะ
โอ้นี่
ว่ามัน
เราใช้สีผสมอาหาร2สีนะคะ สีแดงกับสีเขียว งั้นเดี๋ยวเรามาทำกันเลยไหม
ได้เลยครับ
เย้ เดี๋ยวเราจะทำพายุหมุนใต้น้ำนะคะ เดี๋ยวแม่จะเป็นคน คนแก้วนี้นะ คนน้ำให้เป็นพายุหมุน น้องฟาริสจะหยดสีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าพายุหมุนของเรามันจะเป็นยังไง ใส่เลยครับ อุ้ย เป็นไงครับ ว้าว
ถ้าอยากใส่สีเขียวก็ใส่แบบนี้นะคะ
ว้าว เมื่อกี้เป็นพายุหมุนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่เรามองไม่ชัดใช่ไหมคะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาทำ ตรงพื้นหลังสีขาวนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน พายุหมุนของเรา ใส่เลย โอ้ เห็นไหม
อยากใส่สีเขียวไหม
ครับ เดี๋ยวลองทดลองสีเขียวนะ
ไม่อยู่สี ว้าว สวยจังเลย
สวยไหมครับ
ว้าวเมียว
ว้าว โห
ว้าว โอ้โห
ยังไงครับ
งง เลยทีนี้
ใช่ใช่ เห็นไหม โอ้ สรุปผลการทดลองนะคะ เมื่อกี้เราทำการทดลองพายุหมุนใต้น้ำใช่ไหม เป็นยังไงคะเพราะว่าแรงของน้ำที่เราหมุนใช่ไหม
ใช่ครับ
มันทำให้น้ำสีหมุนวนก่อนที่จะตกลงไปข้างล่างใช่ไหมครับ นี่เกิดเป็นพายุหมุนเลย สวยไหมครับ
สวยครับ
โอ้สนุกไหมครับ
สนุกครับ
โอ้อยากทำอีกไหม
แต่ก็มี
สนุกใช่ไหม
สนุก
นี่
วันนี้น้องก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องน้องนะครับ สวัสดีครับ
เย้ ว้าว ยังไม่ได้คนเลยครับผม